อู้เม็ดอะไรอ่ะ อู้สวยมาก ข้างหน้า สวยมาก ค่ะ ตอนนี้เราอยู่เมืองฉงชิ่งนะคะ ว้าว สวยไหมคะ พาไปเที่ยวเมืองโบราณค่ะ หลงเขาบอกมาจุดไหนต้องไปจุดนั้น ถ้างั้นมันจะหลงนะคะ ดู ดูค่ะดูถนนอาหารเขานะคะเนี่ย โอ้
来，三姐，谢谢啦。
Very good. Very good. <laughs> Thank you. <laughs> Thank you. อืม
还喜欢哪个位，姐姐？
Where are you from?
Thailand.
Thailand. สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อืม อร่อยอร่อยอร่อย
อันนี้ชาชากุหลาบ
ชากุหลาบ อืม อร่อยอ่ะ ใช่ โอ้ ข้าวหลาม เต็มเลยค่ะ โอ้ นึกว่ามีแต่บ้านเรา แมง อืม โอ้ มาล่า โอ้ มีแต่เต้าหู้ส่วนใหญ่ นี่แหละเขานั่งกินเห็นไหม เดินมาดูกัน เป็นร้าน อ๋อ